เอาละครับกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับผมรายการ TTT Channel อีกแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาเล่นสกายวอล
กับใคร
อีกเช่นเคยตอนนี้ผมอยู่กับใครครับ เอ้ย
KRK อะไรวะ KRK TV
ทีวีครับผม
TV 432
432นี่คือทีวีเลยครับ
ไม่รู้อะ ช่างไปเถอะ ไม่ต้องมาสนใจชื่อผม
ช่างมันนี่หนักกิโลครับเอามาจากพี่เต้โดยเฉพาะ <laughs>
ขอถามหน่อยเราเล่นเซิร์ฟอะไร
กินได้ตั้งหลายวัน
ผมอยากรู้จัง
ละซอง
นี่คือการต่อประสบการณ์แบบ
เฮ้ยรอผมก่อนรอผมก่อน
วันไหนนึกอยาก
นุกอยู่ไหนอะ
งัดขึ้นมากิน
เฮ้ย อ้าวเร็วพี่ทีอ่ะ มันอยู่บางกอก แล้ว6 คนเหรอ
กินทีนึงก็ไม่กินข้าววันสองวัน
พี่ทีอย่าใส่ผมตกนะ เพราะผมกำลังต่อบล็อก
แต่บ้าพี่มีธนูนะ
นั่นมัน ตอนนี้ผมเจอ TTT Channel แล้ว มีคนตกตายด้วย สวัสดีรายการ TTT Channel ตอนนี้ผมอยู่กับคนตัว เฮ้ยอย่าฆ่าผมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โทษโทษโทษคิดว่าคน
คุณบังอาจ
ดูให้หน่อยดูให้หน่อย
คุณบังอาจ คุณบังอาจ คุณบังอาจแล้วครับผม
KKTV ใครอะ KKTV
รู้ไหม รู้ไหมคลิปนี้อาจมีการฆ่ากันอยู่นะ
จบล่าง
มันมีอีกเหรอ
มันกดอันที่มันเป็นไม่ได้
ทำไม ก็เสียบแค่ที่หนูเทไว้อะ
คุณ TTT Channel คุณบังอาจ
แถวนี้มันต้องมีทางเอาชนะ
คุณบังอาจ
คนเก่งก็อย่างเงี้ยแหละ
ไม่เก่ง คุณอ่ะบังอาจมาฆ่าเพื่อน
ชนะนะครับชนะครับ แหลกนิดหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับผม
ไม่แหลกเลยแต่เขาบังอาจมาฆ่าผม
ไปเล่นมาเดิมปะ
มาเด้อ
ถ้ามันเดินเต็มอ่ะ
มาเด้อเต็มอ่ะ
เหมือนเดิมเหมือนเดิมสกายวอลอ่ะ
ไฟวอลเหมือนเดิม
เออ
ปั๊บคราวนี้คนเยอะนะครับตอนนี้ คุณ นั่นมัน
ไอ้นกอยู่ไหนอ่ะ
นั่นไงพี่ที TTT Channel อ่ะ
ไหน
มาใส่เตาให้
เอ็งอยู่ไหนอยู่นั่นน่ะ
นั่นไง เอาผมเริ่มผมได้น้ำยาเลยครับ ตอนแรกผมพาน้ำยากันไฟเลย
คุยกับแฟนอยู่อ่ะ
เริ่มมาปุ๊บ ผมได้กอกกักเต็มเลย
ใช่
หมู
เปิดกล่องแป๊บ
หมู เติมน้ำมันเก้าอะไรไม่รู้
พี่ทีก็ได้กล่องกากอ่ะ เฮ้ยไม่ใช่ TTT Channel
เติม91
ผมจะเปิดชื่อ
น้ำมัน91ป่ะล่ะ
คุณ TTT Channel เอ้ยคุณ TTT Channel อย่าเพิ่งฆ่าผมนะ
พูดเสียงเบาจัง เสียงดังๆเลยเด้
แฮ่
เดี๋ยวคนดูก็ได้ยินหรอก
เฮ้ยใครสายตก พี่ทีเหรอ
บ้า
โดนธนูสายตกอะตาย
มีลูกธนูไหมเนี่ย
ไม่มีอ่ะเอ้ยมีอยู่6 ดอกอยู่ในอันนี้อยู่ในถ้ำ
เดี๋ยวกางเกงก็ไปถอดทิ้งข้างทาง
เอ้ยผมถูกคนสายตกเลยอ่ะ ใครก็ไม่รู้เนี่ย ไม่ใช่พิธีละผมมีลูกธนู อยู่ในข้างล่างอ่ะ
เนี่ยนะ
ไม่ใช่
ลูกธนูลูกธนู
หลุด ตอนนี้อาจหลุดกันได้นะ ทุกคนอย่าเล่น แต่ก็เล่นไปเถอะ ใครมีเซิร์ฟอะไรก็เล่นไป
ที่มีอยู่สองเซิร์ฟไม่ใช่ว่ากากนะครับ พอดีว่าลบโหลดใหม่แล้วที่เหลือก็จำไม่ได้เลย
เออใช่
ใช่ <laughs>
ตอนนี้รายการ TTT Channel ได้ออก มา ที่มีคนกดไลค์465 คนอ่ะ
ไม่มีอ่ะ ไม่มีแค่คนเดียว
มีคนดูน้อยมาก เพราะไม่รู้ว่ารายการออกมาคืออะไรแง่
อ้าวเครื่องดับ
ต่อไปเราจะเล่นอะไรต่อ
มอเดอร์
ต่อไปเราเล่น Murder เลยเหรอ
หลุด
ผมได้หลุดอีกแล้วนะ ทุกคน หลุดแล้วจะแหลก แล้วก็ได้รอ
เติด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  ได้หรอ
เอ้าทำไมผมมีสีแดงอย่างเงี้ย ทำไมผมมีสีแดงอ่ะ
เสียหัดหรือเปล่า
เพราะอะไรอ่ะ ทำไมผมต้องเสียแล้วเพราะอะไร อะไร ถ่ายคลิปกันอยู่ บอกเลย มีแขกที่ไม่ได้รับเชิญครับตอนนี้ คุณจำครับ เขาเป็นแขกที่ไม่ได้รับเชิญเข้ามาในเล่นครับ ตอนนี้ผมรายการชื่อว่า TTT Channel
พี่โบเป็นเพื่อนกันไง
ผมจะ
เสร็จแล้ว
เล่นเซิร์ฟอะไรเหรอ
อะไรนะ
มาเดอร์
เราจะเริ่มเข้าเกมกันนะ
เล่นด้วยไม่ได้
แล้วแต่ครับ
เราจะเริ่มเข้าเกมกัน
พี่เล่นอันนี้นะวิ่งรัน
วิ่งผ่านด่านนะเหรอ
พี่จะเป็นลูกของพี่อยากจะเป็นน้องของคุณรัน
ไหนอะ อยู่ไหน มันเต็มแล้วอะ
เข้าไปแล้วเข้าไปดูดิเข้าไปดูพี่หน่อยดิ
นี่เหรอ
ใช่
ไม่ใช่มันเป็นอย่างเงี้ย หรือว่า
ข้างหลัง
ไม่เห็นมี เหรอมันมีแต่ไอ้พวกเนี้ย เฮ้ยอันนี้ผมเข้าอะไรเนี่ย ทำไมมีคนถือดาบเพชรด้วย แท็บ L O B B Y อันนี้คือการออก
LOBB ครับไม่ใช่ DD
อ้าวผมพูดผิด
อยู่ทะเลทรายมันช่างอากาศร้อนหนาว
อันนี้คือการออก
อันนี้คือการแหลก
การแหลก
แหลกจะไม่รู้จะแหลกยังไง
อาจทำให้คนตายได้
ดูดิเจ็ดเจ็ดแต่ตีมา
ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย อยากดูดิพี่ทีทำไมของผมเป็นอย่างเงี้ย เนี่ย
เป็นไง
เนี่ยดูดิ ของพี่ที
เฮ้ยมาเด้อ ผมว่าคุณควรออกก็เข้าใหม่
ผมเข้าเรื่องอะไรก็ไม่รู้ มันคืออะไรอ่ะ
โอ้เป็นเปอร์เซ็นต์น่าเบื่อ
นี่พี่ที ของผมมันไม่มีไอ้สี
บ้าบอคอแตกสุดๆเลย
เข้มแล้ว วิธีตัวผมเหมือนเดิมแล้ววิธีทำให้ UF ตัวผมเหมือนเดิมแล้ว ไม่มีจุดไม่มีอะไรแล้ว
บ้าบอคอแตกไปทำอะไรกันทางไหนเพื่อน
ไม่ลงไปด้านล่าง
เราชนะเฉยครับ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย What the fuck
แอบ เล่น Murder
นี่ มันคือการ
รอผมกับพี่ที
มันคือ KRK Channel TV เอาเลยนะ ผม เปลี่ยนคน
ของผมชื่อนายแกม Channel
ผมชื่อ KRK TV 432 นะ
นก
ใครที่อยากเจอผมได้ ก็ ต้องเจอ TTT Channel ก่อน อย่างแรก บางครั้งก็ไม่เจอผมก็ ชนะ มองนะ ผมต้องออกแล้วเข้ามา
รอ เหี้ย
ก็ประมาณนี้ แล้วก็มาเล่น อะไรนะ Lucky Block ดอ
กลับ ไม่มีกลับเลยครับ
เอา
กับ KRK
กับ
TV 43
TTT เจ้าในน้ำยาสปีด เลเวล 2ได้ไหม
รู้ไหมว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้น
ตอนนี้ไม่มีใครรอผมเล่นเลย
นี่ไงผมกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วพี่ทีวีต้องออกแล้วเข้ามา เนี่ย lucky block อะ
ดาบเพชร
ไงมีอันนึงได้ เข้าก่อน ไม่มีอันไหนให้ด้วย บล็อก ไอ้จูนอดได้คอนเพชรโอ้โหเฉย โอ้โห ดาบเหล็กเอาไป ไม่แหละเอามาก่อน แครอท
จงมีความหมายต่ออ้าย
อือหือไม่
อ้ายก็ยอมได้ให้เจ้าได้คือกัน ความหักสองคนเราตอนนี้ ตายตาย ตายตายโอเคได้ของมาแล้วครับผม เฮ็ดดีปานใดเจ้าหาบ่ฮู้ซา นั่งห้องร้องให้ย้อนสงสารใจเจ้าของน้องบ่เคยมองยามจากกะว่าอยากไกล
อุ้ย
ฮักเจ้าหลาย ฮักเจ้าหลาย
ไม่มีบล็อกเลยเหรอ
ยินบ่ เป็นจังใดน้อความฮัก
ไม่มีบล็อก
แจม
ปานถือ
ให้อ่ะ
Channel กำลังจะเข้าเริ่มเกมครับ
กับดัก ปักหัวใจ ติดกับดักหักคนเดียว เฮ้ยเดี๋ยวพี่จะจบคลิปไปนะเว้ย มัน15 นาทีแล้วอ่ะ
อะไร ที่15 นาทีมันให้จบคลิปเหรอ
มากูตีมึง2 ครั้งมึงตายอ่ะมา มีเกาะไหมมึงอ่ะฮะ
ครับ
ตายไป อะไร VVF
ก็ เอาอีกคลิปหนึ่งมาดิ ก็ตัดอีกคลิปหนึ่งดิ
ใช่ อีกคลิปหนึ่งอ่ะ
เอออีกคลิปนึงดิ
VF
ผมเพิ่งเข้ามาเองนะเนี่ยแต่ผมหล่อใช่ปะล่ะ
ไม่หรอ
ถึงเจอของเจอ
เอาตัวไม่รู้อ่ะหล่อ
อ๋อก็ไม่หล่อ ทำไมอ่ะเขายังว่าตัวเองตัวยังไม่หล่อเลย มีคนอยู่กลาง
ได้แต่บอกตัวที่จะ
วิธีระหว่างขวานเพชรกับดาบเหล็ก อันไหนโหดกว่า
พี่ที่เกิดข้อไหนผมจะไปดูพิธี
ดาบเหล็กมั้งไม่แน่ขวานเพชร ขวานเพชรนั่นแหละ แล้วก็จะบ่ได้ใจนาน
แหลกเหรอแหลกเหรอ
ทำไม
แหลกอะไรเหรอ
ได้ไม้ว่ะ
ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตกตาย
เฮ็ดดีป่านได้เฮ็ดดีป่าน
ผมฆ่าคนได้ เขาแหลกอยู่
ใจจะหูซา
เฮ้ย
นางหองให้ย้อนสงสารใจเด็กน้อย
ลองปิกาจู
เฮ้ย ปุ๊บปุ๊บอะไรอะไรโอ้ยโอ้ยจะตก จะ ตก ผู้หญิงมันโหดผู้หญิงมันโหดเกินไป อะไรเอื้อ
ผม
เพราะแต่
นมหนูเลยที่นอนไม่เอาไปแช่ตู้เย็นนะเดี๋ยวก็บูดหรอก
ตก
โอ้ย
แล้ววิธีผมตกมาไม่ผมไม่เป็นไร
ตาย
ไปโน่นเราผมก่อน
มีอัตเตนี่ค่ายิ่งใหญ่ครับ อยู่ไหนพวก
เรียมาแล้ว EVS
ไหนอะไม่เห็นมีเลย
เนี่ยใครอ่ะ
ไม่ใช่พี่ แล้วมันชื่ออะไร
ก็ KIKTV 432
ไม่ใช่พี่433แล้วเล่นนะจำมันพูดถูกแล้วจำเล่นอันนี้กัน
นะ
อันไหนนี่จำตามพี่มาตามพี่มา นี่จำเล่นอันนั้นที่ตีกันอะเนี่ยที่มันอยู่ใกล้พี่กันหมดละ
เอ้ย ไม่ งั้นก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้กันแล้วกันนะครับผม
นั่นแหละ
ขวานเพชร
สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
ไม้สเต็กมา